หนูชอบกินไส้กรอกกับข้าว เป็นคนอ้ายทั้งอ้ายทั้งน้องค่ะพี่น้องจ๋า มากินไส้กรอกกับข้าวค่ะพี่น้อง
แซ่บ
เยี่ยม แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บ
<laughs>
<laughs> แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บครับ <laughs> แซ่บ ส้มผักจ้า กินกับไส้กรอกอีสานแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย บักพริกกระเทียมค่ะ แก้มพร้อมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้า
พ้อกันซุมื้อ
มื้อนี้ <laughs> พ้อกันซุมื้อค่ะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมากิน คิดอยากค่ะ ส้มผัก แม่ย่าคั้นส้มผักค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมาแกล้มกับกระเทียมพริก แล้วก็สิมีไส้กรอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ แล้วก็วุ้นเส้นเนาะจ้ะ คิดอยากค่ะพี่น้องค่ะ
บักพริกอยู่สวนงามงามพี่น้องว่ามันลูกชุบมึงติล่ะ
แม่นค่ะ
เบิ่งสีสันพี่น้อง
พู้นน่ะ
อย่าเบิ่งสีสัน
ย่ากับหลาน
ผมว่ามันลูกชุบ
อันนี้กินกับวุ้นเส้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ โอ้ย
ได้หลายเด้
น้ำจิ้มอันนี้อันบ่ได้ขายเด้อค่ะ แถมกับไส้กรอกวุ้นเส้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันจ้า
มาครับพี่น้องครับ
เขาขอกินอันวุ้นเส้นก่อนได้บ่
เอาซิมเมืองผมเหนือเลยโอ้หอนๆเลยพี่น้องโอ้ย
พี่น้อง อยาก คิดอยากจ้ะ
หอมเนื้อ
นี่ จิ้มไปอย่างนี้เลย อันนั้นมันหิวข้าว อันนี้อยากกินเล่นๆ
ลูกชุบก็แซ่บเลยแต่เผ็ดจังหน่อยลูกชุบ
อร่อย บักพริก เข้ากันเนี่ยค่ะพี่น้อง กระเทียม
แซ่บพี่น้อง ก็ชิมดูอร่อย
ไส้กรอกเนื้อให้
อร่อย อร่อยมาก
ไส้กรอกเนื้อค่ะพี่น้อง
ใส่กรอกหมู
หอมเบียร์หมัก
มึงเสียบคือเก่าบ่มึงใส่กรอกหมู ปาด
ยังเสียบไปกับบอล
ปาด กิน
เนี่ยเน้นๆเลยเลยค่ะมึงเขา
แซ่บกินได้ไหม
บอกซื่อๆซะเป็นหยังจังบ่บายไส้กรอกเนื้อ
ไม่ได้กินเขา
ใบยำได้กินปั้นข้าวเหนียวยำนั่นค่ะพี่น้อง
โอ้คนๆเลย พี่น้อง คนเลย แซ่บๆ
อร่อยมาก ส้มผักค่ะ แม่ย่าคั้นค่ะพี่น้อง กรอบ
อืม
น่ะมาปั้นเขาอยู่
หอม
ยังว่าสิกินเล่น
อืม
กินเล่นบ่ได้
ปิดละกินเลย
กินไส้กรอกเนื้อ อยากกินข้าวหมด บักพริก แกมไปเลยจ้ะ พริกอยู่สวนเราเอง จะกินเท่าไหร่ก็ได้
ทำไม่ได้ตาย
ถ้าว่ายังเผ็ดปากโป <laughs> บ่ย่านตายกินโลด
อืม อืม
จิ้มน้ำจิ้มอร่อย ทุกคน วุ้นเส้นนี่ไส้กรอกวุ้นเส้นนี่ จิ้มน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
คันบ่จิ้มเนี่ยกระแสพวกเรา
อร่อย <laughs>
หอมมีไข่เรา
หือ เอาอีหยัง
มาผสมผักมัน
บอก
หวานมากกับปลาหมึก
ผลเนาะจ้าพี่น้องจ้า
โผดโพ่อิลิ
ไส้กรอกเนื้อค่ะ กระเทียม ส้มผัก
ครับ อารมณ์กินบักพริกดิบหน่วยกับบักพริกตำต่างกันเลยพี่น้อง ต่างกันเลยครับ
ผู้ใดสนใจไส้กรอกเด้อค่ะพี่น้อง ไส้กรอก วุ้นเส้นนะคะ50ลูก150บาทนะคะ1แพ็ค ไส้กรอกเนื้อแพ็คละ200ไส้กรอกหมูแพ็คละ150นะคะทุกคนผู้ใดสนใจสั่งเข้ามาได้เด้อค่ะ จัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ กินกับข้าวอร่อยกินเล่นก็ได้วุ้นเส้น น้ำตาแตก
ว้าย สุดยอด
กินก็สมพักเนาะ สมพักก็ ดกมาขายจน พักเบิดสวน
ส่วนพวกเสียงมาเศร้าเนี่ย
<laughs>
ส่วนพวกเสียงเนี่ย
เขากินแล้ว
งง
แซ่บแห้ง เบิดเหรอ
ไปตลาดมากมาเศร้าพี่น้อง พ่อตัวมักเสียนโอ้ยถุงเดียวเอาเหาะ
อร่อยมาก
กันสองถุงผมนี่เป็นคนมากินพวกสมผักหลองผักหยางนะพี่น้อง กันสองสามถุงผมเอามาเบิดเลยนะพ่อถุงเดียว สงสัยถึกใจแม่ยายผมว่าแม่ยายกินน้ำไหมวะมันว่าลาดว่าแล้ว
แม่น แล้วมากินกับป่น แซ่บค่ะ
เอามากินแม่ยาย เฮ้ยมือหนาไม่เล่าดูได้หลายเอาไม่ได้หลายหรอก
หอม
เป็นคนที่มากินผักดองพี่น้อง
ร้อนๆกิน ร้อนๆอร่อยมากเลยไส้กรอก
เว็บเปิดมาเว็บพี่น้องอบห่อนๆแล้วพี่น้องเด้อ
แต่
ตอนนี้ห่อนเลยตอนนี้ครับ
เบียร์อยากบอกว่าไส้กรอกวุ้นเส้นเนี่ยเบียร์แนะนำให้ย่างนะคะจะอร่อยกว่า อบ
มันจะ เขาเรียกอะไรนะ
มันจะมีความหอม
มันจะ ชงกลิ่นเหรอเขาเรียกอะไรนะ มันจะชูกลิ่นเนาะ
ใช่
พวกนี้
แต่ส่วนหมูกับเนื้อเนี่ยแนะนำให้อบ
นี่พี่น้อง วุ้นเส้นนะครับ เขามีหมูอยู่จังหน่อยเหมือนว่าวุ้นเส้นเลย
วุ้นเส้นนี่จะเป็นวุ้นเส้นหมูข้าวนะ3อย่างนะตัวนี้เนี่ย จะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกหมูไส้กรอกข้าวรวมกันนะคะ เนี่ย ตัวนี้ แบบว่าเอาไว้กินเล่นเนาะ กินกับผักอะไรอย่างเงี้ย เขานิยม
เครื่องห่อนเครื่องเพชรพี่น้องมันเนี่ย
มีพริกไทย หอมพริกไทยแต่ ไม่เผ็ด ไม่ได้เผ็ดนะเพราะว่าวายุกินได้อะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ถ้าวายุกินได้ก็คือไม่ได้เผ็ดอ่ะ อันลูเบียร์มากิน
ดีว่าดีว่างั้นแล้วลูกจะมาเผ็ด
ไม่กินเผ็ด วายุกับสายฟ้า
หม่ำพี่น้อง สะใจเนาะ
ส้มผักก็เฮ็ดขาย แต่ว่า
บ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันพี่น้องคะผักใหญ่บ่ทันเพราะว่าบ่ได้ซื้อผัก ผักจากตลาดน่ะแพงเอามาคั้นน่ะได้นิดเดียว
มัดละ100 กว่าบาทพี่น้อง
มัดแค่นี้ คั่นไปเหลือเอาเยอะได้บ่กี่ถุง มัดละ150ไม่รวมกะหล่ำไม่รวมอะไร ไม่คุ้ม <laughs> อัน มันแพงเนาะป่ะบ้านเนาะแต่ว่าอันที่เบียร์เอามาคั่นขายนี่คือว่าเอาเก็บผักจากสวนเจ้าของนะคะปลอดสารพิษเด้อพี่น้องจ๋า ก็เลยขายได้แต่ว่าถ้าผักเบิดก็คือเนี่ยค่ะก็หยุดขายถ้ามันใหญ่ก่อน
พริกกระเทียมเพิ่ม
โอ้ ไส้กรอกเนื้อโคตรแซ่บเลยว่ะ
อร่อยอ่ะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวไม่แนะนำให้สั่งนะคะ เนาะอันนี้เบียร์บอกไว้เลยนะ ใครไม่ชอบกินไส้กรอก เนื้อเปรี้ยวไม่ต้องสั่งเนื้อนะคะให้สั่งเป็นหมูแทนนะคะเพราะหมูมันไม่ค่อยเปรี้ยว แต่เนื้อเนี่ย เขามีความเปรี้ยวของเขา เป็นสูตรเนาะ บ้ากินบักพริก พ่อมันเผ็ด
เนี่ยขนาดอากาศแดดบ่มีพี่น้อง
ยัง
เหงื่อแตก ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
กินไส้กรอกบ่กินลูกโดดมันก็บ่แซ่บนี่แล้ว
มา
จับ
ร้อน
พี่น้องคิดนำว่า ไส้กรอกอีสาน วุ้นเส้น กินแล้วมีความหอม น้ำรสเข็นเขาอย่างขาย แล้วกินพริกไทยตีกัน มีขิงมีหยังพี่น้องแซ่บ บอกเลย
แต่วันนี้ไม่ได้เอาขิงมา
ผม ถ้ามีขิงกะ ขาดกะสิผสมกันกับพริกน่ากินกระเทียมกับพริกเข้าแซ่บ ส่วนตัวผมเนี่ย พี่น้อง
เผ็ด
ผู้ใดเอาเงินอยู่อั่น ของหน่อย
เบียร์
ไปหาบ่เห็นเลย
มามา
ไปหาได้เงิน60
มามา
บาท
มามา
เงินเหรียญบาท
อุ้ย
10 เหรียญ
<laughs>
ไปเอามาซื้อให้บาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก หืม
อืม
เอาไหมเอาไหมครับ อ่ะยังไง
หนูกินอะไร
เอาข้าวไหมลูกเอาข้าวไหม
กินข้าวไหม
อืม
เออเขาถือ
ร้อนนั่นน่ะ มันร้อนอ่ะ
เอาทำไม
ไม่ร้อน
ร้อนไหม
นิดเดียวไม่ร้อน
อ่ะร้อน มา เดี๋ยวแม่ป้อน
เอาป้อนเอาป้อนเอาแม่ป้อน
ป้อน
ป้อน <laughs> คนไม่ได้ซื้อ
สวัสดีครับ
คนไม่ได้ซื้อ
สวัสดีครับ <laughs> แม่ป้อนเนาะ
ขนมครับอะไรครับ บอกเลยเอาเลย
อ่ะ เก่งยังเล
เก่งปรบมือ
ย
โอ้ยหิวข้าว
เก่งยังเลย
บ่สบายบ่กินข้าวเป็นมื้อ
อากาศเปลี่ยนนะครับ
อุ้ย เอาแห้งด้วยค่ะมื้อนี้ ทั้งหอนทั้งเอาเลยแหละ
ฝนกระตกนี่แหละ
อร่อยไหมครับ หนูกินอะไรนะ หนูชอบกินไส้กรอกกับข้าว เป็นคนอ้ายทั้งอ้ายทั้งน้องค่ะพี่น้องจ๋า มากินไส้กรอกกับข้าวค่ะพี่น้อง เก่งยังเลยอุ้ยนะ
ใส่กวางหมู
ฮะ เอาน้ำเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ไม่ไม่ไม่ เอาแห้งค่ะพี่น้อง
จะตกอีกหรือเปล่า
อร่อยไหมครับ ตกไหม ฝนเหมือนจะตกไหม อ่ะลูกอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมทำไงครับ เยี่ยม แซ่บไหม แซ่บ
<laughs>
<laughs> แซ่บไหม
แซ่บครับ
แซ่บครับ <laughs> แซ่บ
ยาวกันอะไรช่วย ครับ
แซ่บมาก
ครับ อืม อร่อยไหมลูก
หนูกินเองก็ได้ หนูกินเองก็เป็นป๊าป๊า
อ้าว หนูกินเองเหรอลูกอ่ะไม่ร้อนแล้วล่ะ
เอาอ้วนกินเลยนะเนื้อน่ะ เออ
อืม
อ่ะหนูจะกินเองเหรอครับ อ่ะ อ๋อ หนูอ่ะ ทำไงโชว์ โชว์ <laughs>
อืม
อุ้ยจะมากินข้าวไงแทนละบัดเนี่ย <laughs> เอา
ปฏิบัติไปหาหมอ
กินจะหมดถ้วยแหละ
บ่ไปหาหมอหรอก
ส้มผัก
กินเขาได้ล่ะ
<laughs>
ว่าสิพาไปหาหมอบ่พาไปหรอก
อ่ะ
<laughs> กินเขาได้ล่ะ
อาชู ชูโชว์ก่อน วายุกินข้าวครับ <laughs> อย่ากินคำใหญ่หลาย
เดี๋ยวเราไปมั้ง แซ่บอยู่อ่ะ
<laughs> เยี่ยมทำไงเยี่ยมทำไงยกมือด้วย กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน
พี่น้องแซ่บถือใจไร
เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วย เยี่ยมอย่างนี้เยี่ยมอย่างนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
อ่ะบอกพี่น้องหน่อยเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเลยลูก <laughs> คือตั้งใจหย่ำนะ <laughs> อ่ะ ป๊าป๊า
พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เอา อาหารอีสานไส้กรอกอีสานมาฝากพี่ตอนน้องแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับกับน้องวายุมาทีหลังกินข้าว
ค่ะผู้ใดสนใจไส้กรอกก็สั่งซื้อได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
ทักเข้ามาในข้อความหรือว่า
ครับ
ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสิมี LINE แอดอยู่เนาะจ้า
ครับผม ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ มีเงินมีทองเฮ็ดหยังก็อย่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ผม3คนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็ว